สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์โอจาก Better Fitness วันนี้ผมก็จะมาสอนยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่นะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานออฟฟิศคนที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่นะครับจากพฤติกรรมในแต่ละวันของเรานะครับที่มีอาการพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะยืดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยช่วงคอบ่าไหล่ได้นะครับ อ่ะนะครับท่าที่หนึ่งก็คือให้เราเชิดอกตัวตรงนะครับเอามือจับที่ศีรษะนะครับดึง พยายามกดไหล่ข้างซ้ายไว้นะครับหรือเอามือไขว้หลังได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคท่าต่อไปนะครับให้เราหันหน้านะครับสี่สิบห้าองศาแล้วกดคางลงกดหน้าลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคต่อไปนะครับจะยืดหัวไหล่นะครับ ก็คือให้เราเอามือขวานะครับไปทางซ้ายมือมือซ้ายสอดขึ้นดึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสลับข้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคต่อไปนะครับก็คือให้เราเอามือไว้ที่ศีรษะนะครับสองข้างแบบนี้ค่อยๆเอาคางชิดอกกดลง แบบนี้นะครับค้างไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคต่อไปนะครับให้เราเอามือ ประสานกันไว้ด้านหลังนะครับแบบนี้เชิดอกตัวตรงยืดอกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ อันนี้ก็คือเป็นท่ายืดนะครับสำหรับคนที่มีอาการปวดคอบ่าไหล่นะครับ เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับ เราปวดก็สามารถทำได้นะครับ ทำเป็นเซตได้นะครับ เซตหนึ่งอยู่ ห้า ท่านะครับ ท่าละประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิต แต่ชีวิตต้อง better สวัสดีครับ